สวัสดีทีมธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะคะ ก็มาถึงคลิป ดูดวงราย 2 สัปดาห์นะคะแม่หมอโซก็กลับมาแล้ว อันนี้จะเป็นคลิปของช่วงเดือน 16 วันที่ 16 ถึง 31 พฤษภาคมนะคะ ครึ่งเดือนหลังของพฤษภานะคะ ก่อนหน้านี้แม่หมอโซก็ลาไปนะคะ หยุดการทำคอนเทนต์ไปนะคะ มีการต้องไว้ทุกข์ให้กับคนที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดี แล้วครึ่งเดือนหลังเนี่ยมันจะมีดาวพฤหัสเข้าเปลี่ยนราศีนะคะ จากเมษเข้าสู่ราศีพฤษภธาตุดินนะคะ ไปฟังอิทธิพลของดาวพฤหัสกันได้นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้บนวิดีโอนะคะคนธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะ ช่วงที่จะถึงนี้เป็นอย่างไรนะคะ คือข้อความสำหรับคุณนะคะ คุณได้ไพ่ Hermit นะคะ มันเป็นช่วงเวลาของการหยุดคิดพิจารณาในชีวิตนะคะ เป็นช่วงของการใช้เวลากับตัวเอง ใช้เวลากับตัวเองเพื่อที่จะลอง ทบทวนนะคะ หรือหาคำตอบนะคะ เป็นการเดินทางเข้ามาภายในจิตใจ หาคำตอบบางอย่างให้กับชีวิต หรือช่วงนี้นะคะ คนธาตุดินก็อาจจะมีการเหมือนกับได้มีการเรียนไพ่ Hermit ก็คือเป็นการเรียนการศึกษาบางสิ่งบางอย่างศาสตร์ต่างๆ ที่คุณสนใจแบบนี้ก็ได้นะคะแม่หมอมองว่าในช่วง 2 สัปดาห์ที่จะถึงเนี่ย 16 ถึง 31 อ่ะ ก็จะเป็นการแบบว่าใช้เวลาค่อนข้างใช้เวลาอยู่กับตัวเองซะมากหน่อยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะไพ่ Hermit เนี่ยมันก็ยังมีความหมายว่าบางครั้งเราอาจจะมีความรู้สึกว่าค่อนข้างแบบ alone นะคะ คือบางคนเขาก็ไม่ได้มีปัญหาการ alone ไงแบบว่าเราจะได้มีเวลาทำ ศึกษาเรียนทำอะไรของเราเอง แต่บางคนก็ The Hermit ก็อาจจะต้องระวังเรื่องความบางทีมันเหงาๆนิดนึงแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ ทีมธาตุ ดินพฤษภกันย์มังกร ทีนี้เรามาดูไพ่ ทาโร่กันนะคะ 6 ไม้ 7 ดาบ 5 เหรียญนะคะ 5 เหรียญแล้วก็ 5 ถ้วย ไพ่มันเทรนออกไปในทางเรื่องของเรื่องเก่าๆอะค่ะ Hermit เนี่ย Hermit ข้างบนเนี่ยมันก็เป็นไพ่ในลักษณะว่า บางทีคิดถึงในอดีต ทบทวนเรื่องในอดีต หรือคิดถึงสิ่งเก่าๆที่มันผ่านไปแล้ว อาจจะเป็นคนก็ได้นะคะ ในลักษณะ หน้าไพ่ของคุณนะคะ มันขึ้นเป็นไพ่6ไม้ 7 ดาบ แล้วก็5เหรียญ 5 ถ้วยนะคะ สถานการณ์ในช่วง 2 สัปดาห์ที่จะถึงนี้ 16-31 พฤษภาคมธาตุดินนะคะ ถามว่าความสำเร็จหรือสิ่งต่างๆที่คุณมุ่งหวังไว้เป็นยังไง ถ้ามันมีความพยายามนะ คุณจะค่อยๆเริ่มเห็นผลลัพธ์ที่ดีได้ แต่ก็ยังไม่ 100% นะคะ เพราะไพ่มันขึ้นเป็นลักษณะว่า โอเค บางอย่างเนี่ย สมมุติแนวทางการทำงานหรือผลลัพธ์อะไรต่างๆที่คุณคาดหวังไว้เนี่ยนะคะ มันอาจจะยังเหมือนยังได้รับอานิสงส์หรือผลลัพธ์อันนั้นยังไม่ได้เต็มที่ หรือว่าเต็มแบบหรือว่าเต็ม 100% แบบนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเราพูดถึงในเรื่องของการทำงานแน่นอนแม่หมอคิดว่าบางคนอาจจะมีเป้าหมายโปรเจกต์การทำงานหรือถ้าสมมติทำงานในที่ทำงานเนี่ยนะคะ มันเป็นงานในลักษณะของการแก้ไขปัญหาค่ะทำไปละอุ้ยเดี๋ยวมันติด process ติดขั้นตอนตรงนั้นติดสะดุดต้องมาแก้ทำแล้วก็ต้องมีเรื่องอะไรต่างๆเข้ามาตลอดนะข้างบนคุณถึงได้ไพ่ Hermit ไงมันเป็นการที่ ลองหาวิธีการแก้ไขปัญหาเพื่อให้ผ่านไปได้ในแต่ละ step แต่ละช่วงของสิ่งที่คุณจะทำนะคะมันทำให้พลังภายในบางครั้งคุณมีความรู้สึกท้อๆหน่อยได้นะคะในช่วง2สัปดาห์นี้ระวังอารมณ์แบบนี้แบบมันท้อแล้วมันจะแบบหมดกำลังใจมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะราบรื่นซะหน่อยจะมีอะไรที่ราบรื่นให้เราไหมเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าคุณสามารถผ่านมันไปได้นะคือคุณยังมีไพ่ที่ดีคือ6ไม้แต่6ไม้เนี่ยข้างในไส้ในมันเต็มไปด้วยบางทีมันต้องมีการแก้ไขปัญหาต้องมีการแบบ เจรจาต้องมีการพูดคุยต่างๆอย่างนี้นะคะมันก็ผ่านพ้นไปได้แหละถ้ามันมีปัญหาหรืออะไรต่างๆเนี่ยอย่าไปจมกับมันนะคะอีกอันนึงถ้าเกิดว่าเราทำงานอยู่ในองค์กรหรือต่างๆเนี่ยลองดูแม่หมอโซมองว่าคุณน่ะมีตัวช่วยได้เช่นลองดูซิว่าสมมติเราไปทำงานที่นึงเนี่ยคนเก่าคนแก่ในองค์กรเนี่ยคนที่อยู่มานานก่อนหรือคนที่มีประสบการณ์มาก่อนคุณหรือว่าคือมันอาจจะไม่ต้องเป็นเรื่องว่าต้องเป็นคนแก่กว่าอย่างนี้นะคะคือเขาอาจจะมีอายุการทำงานมากกว่าคุณลองปรึกษาเขาดูเขาจะเหมือนกับให้คำแนะนำแล้วก็ช่วยคุณได้แบบนี้นะคะหรือดูวิธีว่าแนวทางในอดีตนั้นทำมาเป็นอย่างไรนะคะเราก็ลองดูที่ในเรื่องของการเงินแม่หมอโซมองว่าการเงินช่วงนี้คนธาตุดินอาจจะมีความ มันตึงอ่ะมันตึงแต่ว่าถ้าคุณตึงแล้วก็อาจจะมีความกังวลในเรื่องของการเงินแต่ว่าทีนี้ถ้าใครที่รอผลอย่างเช่นว่าเราจะไปกู้เราไปยื่นเรื่องทำเรื่องอะไรกับแบงก์ประมาณเนี้ยถามว่ามีโอกาสที่ดีไหมคุณมีโอกาสได้นะแต่คุณอาจจะเขาอาจจะไม่ให้คุณ 100% หมายความว่าสมมุติเราคาดหวังสมมุตินะเราไปกู้เงิน รีไฟแนนซ์หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยมันอาจจะได้ส่วนหนึ่ง นะอาจจะได้ส่วนหนึ่งหรือ มันได้ส่วนหนึ่งมันหรือมันอาจจะได้แบบฉิวเฉียดมากๆทำให้คุณต้องเหมือน พยายามต้องเหมือนไปเร่งหาอย่างอื่นอะไรทางด้านอื่นเข้ามาโปะในส่วนการเงินของคุณมันก็ผ่านไปได้นะแต่มันจะแบบหวุดหวิดมันจะกังวลใจแล้วมันก็จะเหนื่อยๆนิดนึง ไพ่อันนี้ก็มองว่าถ้าช่วงนี้เงินตึงเงินขาดนะคะคือมีอาชีพเสริมอะไรไหมมีคุณมีรายได้เสริมหรือคุณทำอะไรเป็นสามารถที่จะทำอะไรขึ้นมาเป็นแบบรายได้อีกทางหนึ่งของคุณไหมคุณทำอย่างนั้นได้นะในช่วงนี้ถ้ารู้สึกว่ามีความกังวลใจ มีความแบบว่ากังวลใจในเรื่องของการเงินนะคะ ทีนี้มีอะไรอีกการเงินแม่หมอสุดูแล้วมันรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องการเงินด้วยอะนะคะ ถ้าเป็นในลักษณะของการทวงเงิน หรือว่างานบางอย่างที่คุณทำไปแล้วแล้วยังไม่ได้เงินเนี่ยลองไถ่ถามไปนิดนึงนะคะลองไถ่ถามไปได้คุณอาจจะมีโชคตรงนั้นอย่างเช่นเขาว่าเฮ้ยเราสามารถทวงเงินที่มันคงค้างอะไรที่เราต้องได้ที่เราต้องเป็นรายได้เข้ามาที่มันควรจะจ่ายก่อนหน้านี้แล้วมันยังไม่มาเนี่ยเดี๋ยวพุธมันจะเริ่มเดินหน้าแล้วนะคะคือแม่หมอโซมองว่าเอ้ยมัน โอกาสกระเตื้องของรายได้หรือเงินคงค้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกิดขึ้นได้นะคะ โอเคปัญหาใดๆที่มีอยู่ในช่วงนี้นะอย่าเพิ่งย่อท้อนะ มันไม่ได้แย่ไปขนาดนั้นนะคุณต้องรักษาเหมือนพลังงานกำลังใจไปด้วยนะสำหรับคนธาตุดินทีนี้ในเรื่องของความรักนะคะในเรื่องของความรักอ่ะแม่หมอโซมองว่าบางคนช่วงนี้อาจจะมีปัญหาหรือเปล่าในเรื่องของความรักในแง่ที่ว่า ก็บอกตามตรงว่าไพ่มันก็ขึ้นว่าลักษณะของการเลิกมาก็ได้นะคะ เลิกมาหรือว่าบางทีเราได้ข่าว หรือได้ยินเรื่องของคนคนหนึ่งที่คุณชอบหรือคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยมาแล้วมันเป็นข่าวที่แบบ ไม่ค่อยดีหรือมีใครเอาข่าวอะไรมาบอกอย่างเงี้ยนะคะซึ่งมันก็ทำให้เรารู้สึก เหมือนบางทีเราก็ไม่ได้เลิกกับเขานะแต่เราเหมือนแยกตัวเองออกมา เราแยกตัวเองออกมาเราแบบอารมณ์แบบน้อยใจอารมณ์แบบไม่อยากคุยแล้วประมาณเนี้ยนะคะจริงๆถ้าเกิดมาเป็นลักษณะเหมือนเราได้ข่าวได้อะไรมาที่มันยังไม่ได้ confirm ไพ่มันก็ขึ้นเป็นในลักษณะว่า คือ5ถ้วยเนี่ยบางทีตรงเนี้ยมันขึ้น heart to heart conversation flirt finances and career นะคะ บางทีเราเปิดใจคุยกันหรือว่าถ้ามันมีเรื่องสงสัยแล้วเปิดใจคุยอ่ะมันจะทำให้คุณได้รับคำตอบมากขึ้นเคลียร์มากขึ้นนะคะมันทำให้เวลาที่เราได้คำตอบมากได้คำตอบที่ชัดเจนมากขึ้นทำให้คุณตัดสินใจได้ดีมากขึ้นทำให้คุณไม่มาจมอยู่กับอะไรที่มันคาดเดาไม่ได้นะคะซึ่งถามว่าคำตอบที่ได้รับเนี่ยจะเป็นยังไงก็ต้องบอกว่าบางทีมันก็อาจจะไม่ได้ favor เราแต่มันอาจช่วยทำให้คุณเนี่ยเหมือนชัดเจนมากขึ้นว่าโอเคบางทีเนี่ยคนนี้อาจจะยังไม่เหมาะที่เราจะไปคุยกับเขานะคะเพราะเขายังไม่พร้อมก็ว่าไปนะคะสถานการณ์ของคุณอ่ะมันเป็นขึ้นเป็นในลักษณะว่ามันมีไม่ใช่มือที่3นะแต่ว่ามันเหมือนกับ สถานการณ์ที่ยังไม่ลงตัวอาจจะมีการคุยทั้งกับคนปัจจุบันคนเก่าคนใหม่อะไรประมาณนี้นะคะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเหนื่อยในความสัมพันธ์แบบนี้นะคะแล้ว ก็ทำเหมือนทำให้เราต้องมาทบทวนแล้วค่ะว่าเฮ้ยเราจะไปต่อยังไงถ้าสถานการณ์มันไม่ชัดเจนหรือว่าเขาคนนั้นอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่าเลือกไม่ได้ยังมีอดีตของเขาตามวนอะไรกลับมาประมาณเนี้ยนะคะมันก็เป็นตัวให้คุณตัดสินใจได้ว่าเอ้ยงั้นเราห่างเราออกมาตั้งต้นใหม่เรามองว่าเป็นคนคุยอะไรแบบนี้ดีกว่านะคะแล้วถ้าช่วงนี้ใครเข้ามาคุยอ่ะให้ระวังนิดนึงมันไพ่เพิ่นขึ้นเหมือนกับว่าใครเข้ามาคุยตอนนี้มันอาจจะเป็นเพราะว่าเขามาคุยหาเพื่อนคุยเพราะความเหงาหรือเขาอาจจะผ่านการเลิกกับใครมามันก็แปลว่าเขาอาจจะมีอดีตมี history อะไรที่ตามมายังไม่ค่อยเคลียร์นะคะเราก็ต้องดูท่าทีไว้ก่อนด้วยว่าคนที่มาคุยกับเราอะค่ะสถานะเป็นอย่างไรนะคะถ้าใครที่เหมือนอกหักผิดหวังอะไรต่างๆมานะคะช่วงนี้ไพ่บอกว่า อย่าจมกับความผิดหวังนานนะคะ บางคนอาจจะมีการตั้งคำถามว่าทำไมเราถึงแบบไม่สมหวังทำไมเราถึงต้องเจอแต่คนแบบนี้อย่างนั้นอย่างเงี้ยนะคะให้มองไปข้างหน้านะคะแล้วไพ่มันขึ้นว่าช่วงนี้อาจจะโฟกัสเรื่องการทำงานแล้วก็การเงินของคุณไปก่อนนะคะต่อให้ช่วงนี้ถ้าเป็นไพ่ข้างบนเนี่ยเหมือนกับคนเข้ามามันก็ยังสถานะมันก็ยังไม่เคลียร์อะไรมากแต่ขณะเดียวกันคุณก็ยังมีตัวเลือกอื่นๆคนใหม่ๆเข้ามาได้ด้วยนะคะในช่วงต่อจากนี้ โอเคคนธาตุดินก็โชคดีนะคะช่วงนี้แม่หมอโซก็กลับมาเปิดรับคิวดูดวงส่วนตัวแล้วก็สามารถทักติดต่อกันมาได้นะคะโชคดีค่ะ